สวัสดีครับ เราจะมาเรียนภาษาจีนจากเรียงความเด็กประถมนะครับ วันนี้หัวข้อของการเรียนวันนี้นะครับ ก็คือ急性子妈妈急性子妈妈จะเป็นภาษาจีนระดับกลางถึงสูงนะครับ โดยคำศัพท์ส่วนใหญ่นะครับ จะอยู่ประมาณ HSK 5 นะครับ แล้วก็บางคำก็อาจจะอยู่ 5 ขึ้นไป แต่ว่าไม่ได้อยู่ในระบบ HSK จะเป็นภาษาที่คนจีนเขาใช้กันนะครับ จะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นด้วยพารากราฟแรกนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ทุกคนฟังก่อน噔噔噔，一听到熟悉的脚步声，那么急，那么快，我就知道准是妈妈回来了。我急忙打开门一看，只见妈妈拎着大包小包的水果和蔬菜，头上冒着汗，上气不接下气的。ทีนี้คำว่าตึงตึงตึงนะครับคำว่าตึงเนี่ยในนี้จะเป็นเสียงของเท้าเดินนะครับนึกถึงเสียงของคนใส่ส้นสูงเดินใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเสียงของรองเท้ากระทบกับพื้นเนาะตึง一听到熟悉的脚步声熟悉แปลว่าคุ้นเคย脚步声แปลว่าเสียงฝีเท้านะที่ผมได้เล่าให้ฟังข้างต้นเนาะ一听到熟悉的脚步声那么急那么快那么急那么快คือเป็นการอธิบายเสียงของฝีเท้าว่ามันเร็วมากแล้วก็ค่อนข้างเร่งรีบนะครับ我就知道准是妈妈回来了准是จะเป็นอะไรที่เรามั่นใจมากๆคือต้องเป็นสิ่งนี้แน่ๆในบทนะครับก็คือ准是妈妈回来了ต้องเป็นคุณแม่กลับมาแล้วแน่ๆทีนี้ในตรงนี้นะครับมันจะมี一จุดๆ就จุดๆก็จะแปลว่าเมื่อเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นปุ๊บเหตุการณ์2ก็ทันทีนะครับซึ่งเหตุการณ์2ในนี้มันจะได้หลายอย่างอย่างในบทนะครับ一听到熟悉的脚步声พอได้ยินเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยนะครับ我就知道准是妈妈回来了ฉันก็รู้ทันทีนะครับว่าเป็นคุณแม่กลับมานั่นเองนะครับต่อไป我急忙打开门一看，只见妈妈拎着大包小包的水果和蔬菜，头上冒着汗，上气不接下气的。ในนี้急忙ก็จะแปลว่าเร่งรีบนะครับหรือว่ารีบรนมันจะมีความรนอยู่นะครับ急忙ฉันรีบเปิดประตูนะครับผม只见妈妈拎着拎着ก็คือการหิ้วนะครับผมหิ้ว大包小包的水果和蔬菜大包小包ก็จะถุงใหญ่ถุงเล็กมันแสดงถึงจำนวนถุงที่เยอะแล้วก็จำนวนขนาดถุงที่ไม่เหมือนกันนะครับก็แสดงถึงว่าเขาถือของเยอะนั่นแหละ 头上冒着汗头上冒着汗ก็คือมันมีรอยเหงื่ออยู่บนหัวนะครับหยดเหงือกเหมือนกับว่าเวลาร้อนๆมันก็จะมีเริ่มมีเหงื่ออยู่ตรงหน้าผากใช่ไหมอันนี้ก็คือ头上冒着汗นะครับผม上气不接下气的上气不接下气的ในนี้จะแสดงถึงอาการหอบแล้วก็เหนื่อยนะครับผมหายใจหายเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก上气不接下气的ต่อไปท่อนต่อไปนะครับ妈妈一进门就赶紧放下东西，忙着淘米、洗菜、切菜。这时，我看见妈妈额头上的汗珠顺着脸颊一滴一滴往下流。妈妈被汗浸湿的头发也像洗过了一样。妈妈一进门就赶紧放下东西。พอคุณแม่เข้ามาปุ๊บก็รีบวางของนะครับ忙着淘米、洗菜、切菜รีบยุ่งกับการเซาข้าว淘米นะครับก็คือเซาข้าว洗菜ล้างผัก切菜หั่นผักนะครับทีนี้赶紧กับ急忙มันแปลว่าเร่งรีบเหมือนกันเนาะแต่ว่า赶紧ก็คือรีบแบบว่าพอเข้ามาปุ๊บก็ทำสิ่งในทันทีนะครับในทันทีทันใดนั้นแต่ว่า急忙เนี่ยมันจะมีความลนอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ这时我看见妈妈额头上的汗珠顺着脸颊一滴一滴往下流。妈妈被汗浸湿的头发也像洗过了一样。这时我看见妈妈额头额头ก็คือหน้าผากนะครับ上的汗珠ก็คือ汗珠ก็คือหยดเหงื่อหยดเหงื่อที่อยู่บนหน้าผากเนี่ย顺着脸颊一滴一滴往下流อันนี้ให้ทุกคนนึกภาพนะเวลาเราเหงื่อไหลใช่ไหม เหงื่อก็จะไหลตามหน้าผากใช่ไหมครับ顺着ก็คือตามทางตามหน้าผากในนี้นะ顺着脸颊ตามหน้าผาก一滴一滴往下流ไหลลงมาทีละหยดสองหยด妈妈被汗浸湿的头发也像洗过了一样ผมของแม่เนี่ยที่โดนเหงื่อจนเปียก浸湿นะครับบางที浸湿ในนี้เวลาเราเอาผ้าไปจุ่มน้ำแล้วก็มันเปียกใช่ไหมมันก็จะเป็นการ浸湿นะครับแต่ในนี้เนี่ยเนื่องจากว่าน้ำเหงื่อเยอะนะครับมันก็เลยเปรียบเสมือนว่าผมเหมือนโดนเอาไปแช่นะครับจนเปียกนะครับเหมือนหลังเสร็จนะครับผม ซึ่ง การใช้ประโยค被นะครับผมในนี้เราเห็นว่ามี被เนาะ妈妈被汗浸湿的头发也像洗过了一样อันนี้ก็คือผมที่โดนเหงื่อแช่นะครับผมของแม่ที่โดนเหงื่อแช่แต่ว่าในนี้มันจะต่างกันนิดนึงก็คือมันมีเพิ่มกันที่เปรียบเสมือนด้วยก็คือมันมี的妈妈被汗浸湿的头发อันเนี้ยก็คือก่อน的เนี่ย妈妈被汗浸湿ทั้งหมดเนี่ยขยายความ头发ในนี้ซึ่ง头发ก็คือผมเนาะผมของแม่ที่โดนเหงื่อจน แปลว่าจนเปียกนะครับ也像洗过了一样ก็เหมือนกับว่า ผมมาเพิ่งสระผมเสร็จนะครับผม ต่อไป我望着妈妈，突然发现妈妈的头发中夹着几丝白发，眼角已经布满了皱纹。这白发和皱纹不就是妈妈为了工作又照顾全家留下的痕迹吗？我望着妈妈，望着ในที่นี้แปลว่ามองนะครับ我望着妈妈ฉันมองดูแม่突然发现อยู่ๆก็พบว่า妈妈的头发中夹着几丝白发ก็พบว่าในผมของแม่เนี่ยมันมีผมขาวแทรกอยู่นะครับซึ่ง夹着ปกตินะครับมันจะแปลว่าสองอันประกบแล้วก็หนีบมันแปลว่าหนีบแหละหนีบอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลางหรือว่าการหนีบอะไรขึ้นมาเราจะใช้ว่า夹นะแต่ว่าในนี้เนี่ย夹着ในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าหนีบแต่ว่ามันแปลว่าแทรกเนื่องจากว่าผมขาวแทรกอยู่ในผมดำใช่ไหมมันก็เหมือนโดนผมดำหนีบอยู่เขาเลยใช้คำว่า夹着眼角已经布满了皱纹หางตาเนี่ยมันก็เต็มไปด้วย ริ้วรอยนะครับ布满ในที่นี้ก็คือเต็มไปด้วย布满了皱纹เต็มไปด้วยริ้วรอย这白发和皱纹不就是妈妈为了工作又照顾全家留下的痕迹吗？不就是จุดๆ吗เป็นประโยคที่เวลาเรามั่นใจบางอย่างมากๆมันเป็นประโยคถามกลับมันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรออะไรอย่างนี้นะครับในนี้ก็คือผมขาวและ ริ้วรอยในนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แม่ได้ ทุ่มเทกับงานแล้วก็ดูแลครอบครัวเลยมีสิ่งร่องรอยเหล่านี้ไม่ใช่หรอ痕迹ก็คือร่องรอยนะครับร่องรอยแสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อ ครอบครัวแล้วก็การทุ่มเทของงานแล้วก็ผมขาวกับริ้วรอยเนี่ยมันก็เป็นร่องรอยเหล่านั้นนะครับ ต่อไป妈妈做起事来十分干练，简直比电脑运算还要快呢。对集体的事情，她更是抢着做。每次要抄电表时，她就马上去上楼挨家挨户的上门去，遇见户主不在家的，就一次又一次的上门。妈妈做起事来十分干练เวลาคุณแม่ทำงานเนี่ย เป็นคนที่แบบว่า คล่องแคล่วมากนะครับ干练ในที่นี้เนี่ยแสดงถึงการที่ชำนาญสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยเร็วเด็ดขาดรวดเร็วนะครับไม่เถอะทะ คุณแม่เป็นคนทำงานคล่องแคล่วนะครับ简直比电脑运算还要快呢。运算ในที่นี้ก็คือการคำนวณนะครับหรือว่าประมวลผลของคอมพิวเตอร์นะครับเร็วกว่าการคำนวณของคอมพิวเตอร์อีกนะครับ简直比จุดๆ还要快呢简直比จุดๆ还要จุดๆนะครับในนี้แสดงถึงการเปรียบเปยที่มันเกินจริงไปนิดนึงแต่ว่าเพราะว่าคนเราไม่สามารถเร็วกว่าคอมพิวเตอร์อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเพื่อแสดงถึงว่าเขาเร็วเขาก็เลยเปรียบเสมือนโดยใช้ความเวอร์วังอลังเข้ามานะครับ ส่วนตอนต้นประโยคนะครับ做起事来อันนี้จะมีกริยาบวก起บวกคำนามแล้วก็บวก来นะครับแล้วก็ส่วนขยายนะครับอันนี้เนี่ยก็คือพูดถึงว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วดูเป็นยังไงนะครับมีความสามารถแบบไหนอย่างเช่นในนี้ก็คือ做起事来เวลาทำงานเนี่ย十分干练เป็นคนที่คล่องแคล่วนะครับต่อไป对集体的事情他更是抢着做สำหรับงานส่วนรวมแล้วเนี่ยเขายิ่งไปกว่านั้นก็คือจะแย่งมาทำแต่ว่าแย่งมาทำในที่นี้ไม่ใช่ว่ามีคนอื่นทำงานอยู่เราไปแย่งงานเขาทำไม่ใช่นะครับในนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นงานที่ไม่มีใครรับผิดชอบอยู่แล้วเราก็ถามว่าใครจะทำงานนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยอยากทำใช่ไหมแต่ว่าคุณแม่ก็เป็นคนที่ยอมที่จะทำแล้วก็มีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งเหล่านั้นก็เลยแสดงท่าทีว่าฉันจะทำฉันจะทำมีเรื่องมาปุ๊บเขาก็จะขอไปทำคนแรกเลยอันนี้เขาก็เลยใช้คำว่า抢着做นะครับ每次要抄电表时，他就马上去上楼，挨家挨户的上门去。每次要抄电表时，抄电表ก็คือจดเลขมิเตอร์นะครับที่ประเทศจีนเนี่ย มันจะมีการจ่ายค่าไฟหลายแบบเท่าที่ผมได้ยินมานะบางที่เนี่ยก็คือเป็นคนที่อยู่ในโครงการคล้ายๆกรรมการของหมู่บ้านนั้นเป็นคนไปจดนะครับว่าแต่ละบ้านเนี่ยใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่แต่ว่าอย่างบ้านผมเนี่ยจะเป็นการซื้อบัตรนะครับบัตรเติมไฟฟ้าอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาไป ซื้อไฟฟ้าทุกครั้งที่ไฟหมดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคนละแบบแต่ว่าผมก็ไม่ได้กลับไปจีนอยู่ประมาณปี2ปีแล้วไม่รู้ว่าช่วงนี้มีการเปลี่ยนอะไรอีกไหมแต่ว่าอันนี้ก็คือก่อนหน้านี้ก็จะมีทั้งแบบว่าไปจดไฟฟ้าบ้างมีแบบ ซื้อไฟฟ้าบ้างนะครับ他就马上上楼挨家挨户的上门去挨家挨户นะครับก็คือไปทุกบ้านเลยแบบว่าสมมติว่า101 102 103ก็คือไปทีละบ้านทีละบ้านทีละบ้านนะครับ挨家挨户的上门去上门ก็คือไปที่หน้าประตูนะครับ อยู่ถึงหน้าประตูเลย遇见户主不在家就一次又一次的上门ถ้ากัวเจอ户主户主ในที่นี้ก็คือเจ้าบ้านนะครับถ้ากัวพบว่าเจ้าบ้านไม่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะไปหาเขาครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ一次又一次ครั้งแล้วครั้งเล่าต่อไปนะครับ大家都夸妈妈工作负责效率也高急性子的妈妈看到别人动作慢就着急只要家里人动作慢一点儿，他就会忍不住催起来。ทุกคนเนี่ยต่างก็ชมว่าคุณแม่เป็นคนที่ทำงานรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพก็สูงนะครับ ในที่นี้ก็คือ效率也高ก็คือประสิทธิภาพนะ大家都夸妈妈工作负责夸ก็คือชื่นชม大家都夸妈妈工作负责ทุกคนต่างชื่นชมว่าคุณแม่เนี่ยทำงานเป็นคนที่รับผิดชอบมาก效率也高เป็นคนที่ประสิทธิภาพสูงเช่นกันนะครับผม急性子的妈妈看到别人动作慢就着急。急性子ในที่นี้ก็คือใจร้อนนะครับ คุณแม่ที่ใจร้อนเนี่ย急性子的妈妈看到别人动作慢พอเห็นคนอื่นเนี่ยท่าทีช้า动作慢ก็คือช้าๆนั่นเอง就着急ก็จะรู้สึกหงุดหงิด着急ในที่นี้มันแปลว่าร้อนใจหงุดหงิดนะครับผม只要家里人动作慢一点儿只要จุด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 นะครับผม只要家里人慢一点儿ถ้าเกิดว่าที่บ้านคนในครอบครัวเนี่ยช้านิดนึงนะครับ他就会忍不住催起来เขาก็จะทนไม่ไหวแล้วก็รีบเร่งเขานะครับ只要จุดจุด就จุดจุดนะครับก็คือมีเงื่อนไขขอแค่มีเงื่อนไขนี้ก็จะเกิดเรื่องนี้นะครับ只要家里人慢一点儿ถ้าเกิดว่าที่บ้านคนอ่ะช้าไปนิดนึงนะครับ他就会忍不住催起来忍不住รู้สึกทนไม่ไหวรู้สึกแบบว่า อดทนไม่ได้อ่ะต้องเร่งอ่ะเห็นแล้วทนไม่ได้ต้องเร่งอารมณ์ประมาณนั้นนะครับทีนี้เขาก็ยกตัวอย่างเนาะว่าคุณแม่เนี่ยเขาเร่งแบบว่าอารมณ์ร้อนยังไง有一次我边看电视边吃饭所以吃得慢妈妈急了大声叫道你给我快点听到了没有我左耳朵进右耳朵出根本没听见还在津津有味地看电视。有一次มีครั้งหนึ่ง我边看电视边吃饭ฉันดูทีวีไปแล้วก็กินข้าวไปเนาะ边จุดจุด边จุดจุดก็คือการทำสองสิ่งพร้อมกัน所以吃得慢เลยเป็นเหตุที่ทำให้ฉันเนี่ยกินข้าวช้า妈妈急了คุณแม่ก็เลยแบบ หงุดหงิดขึ้นมาโมโหขึ้นมาขึ้นเลยคุณแม่ก็ขึ้นเลยนะ大声叫道ตะโกนเรียกเสียงดังว่าแปลว่าในนี้เจ้าคือเรียกเนาะ大声ก็คือเสียงดังเนาะ ตะโกนเรียกว่า你给我快点听到了没有รีบๆหน่อยได้ยินยัง你给我快点คนรีบให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเก๋ในที่นี้แสดงถึงการออกคำสั่งเนาะ แล้วทีนี้เต้าในนี้เห็นไหมครับผมตัวสีฟ้า大声叫道道ในที่นี้มันเหมือนขอเป็นการแสดงว่าเขา ตะโกนว่านะครับทีนี้มันสามารถข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการพูดก็ได้นะครับผมอย่างเช่น说到หรือ喊到นะครับอะไรที่ออกเสียงออกไป我左耳朵进右耳朵出根本没听见还在津津有味的看电视我左耳朵进右耳朵出ในนี้ก็คือเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานั่นเองนะครับ左耳朵进右耳朵出根本没听见ไม่ได้ยินเลย根本ก็คือเลยแบบสิ้นเชิงนะครับ根本没听见ไม่ได้ยินเลย还在津津有味的看电视呢津津有味ในนี้ถ้ากว่าภาษาไทยนะมันมีคำหนึ่งที่ใกล้เคียงก็คืออรรถรสยังดูทีวียังมีอรรถรสอยู่นะครับดูทีวียังมีอรรถรสก็คือเพลิดเพลินรู้สึกมีความสุขนะครับหรือว่าสนุกสนานซึ่งถ้ากว่าอาหารก็จะเป็นการกินอย่างอร่อยอร่อยนั่นเองนะครับ ทีนี้妈妈火了冲过来大声说快给我把电视关了我的耳朵都被吵到了妈妈做事又快又好我好羡慕我要向她学习但是她要是对我再和气一些耐心一些那就更好了妈妈火了แม่ก็โมโหฉุนขึ้นมาเลยนะครับผม火了ในที่นี้คือฉุน冲过来大声说ก็เลยพุ่งเข้ามานะครับแล้วก็พูดอย่างเสียงดังว่า快给我把电视关了เห็นไหมเก๋มาอีกแล้วแสดงถึงการออกคำสั่งนะครับ ปิดทีวีให้ฉันเดี๋ยวนี้我的耳朵都被吵到了吵ในที่นี้นะครับมันจะแปลว่าเสียงดังโวยวายจนหนวกหูนะครับเขาบอกว่าหูเขาว่าโดนเสียงดังใส่นะครับ妈妈做事又快又好我好羡慕我要向她学习妈妈做事又快又好又จุดจุด又จุดจุดมันจะเป็นการที่อธิบายว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีคุณสมบัติของสองอย่างอยู่นะครับในที่นี้又快又好ทั้งเร็วและดีซึ่งเวลาชมนี่เวลาเราแต่งประโยชน์แนวนี้นะมันต้องใช้คำคุณศัพท์ที่มันไปในทางเดียวกันอย่างเช่นเร็วดีไม่ใช่ว่าทั้งเร็วทั้งช้าอันนี้ไม่ได้นะครับผมมันต้องไม่ขัดกันสองคำที่อธิบายเนี่ยมันต้องไม่ขัดกันนะครับผม ส่วนคำว่า羡慕นะครับ羡慕ในนี้我好羡慕จะแปลว่าฉันอิจฉาแต่ว่าอิจฉาในที่นี้เป็นอิจฉาที่ดีนะครับไม่ได้มีลายอะไรก็คือโอ้ยอยากเป็นอย่างนี้ตั้งอยากได้สิ่งนี้จังก็จะใช้คำว่า羡慕นะครับ我要向他学习ฉันจะเรียนรู้จากเขานะครับ向แสดงถึงทิศทางว่าฉันจะเรียนรู้จากเขา向他ก็คือหลังเซี่ยงเนี่ยเราต้องพูดถึงสิ่งของหรือคนอะไรที่เราพูดต่อหรือว่าทิศทางก็ได้นะ但是他要是对我再和气一些，耐心一些就更好了。但是แต่ว่าถ้า要是ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับการสมมุติขึ้นมาเนาะ他要是对我再和气一些再ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอีกครั้งแต่ว่าแปลว่าเพิ่มขึ้นอีกนะครับ再和气一些和气อารมณ์แบบอ่อนโยนนะครับผมมีความอ่อนโยนขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง耐心一些แล้วก็มีความอดทนขึ้นอีกนิดนึง那就更好了ก็จะดีมากๆนะครับ要是จุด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 นะครับผม และอันนี้ก็คือการเรียนรู้ผ่านบทความนะครับผมเป็นไงบ้างครับผม จะเป็นบทความชื่อว่า急性子妈妈ยังไงฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ